ทำเอาทางด้านของแฟนคลับค่ะลงเรือจิ้นแล้วก็ลุ้นกันต่อถึงสถานะความสัมพันธ์ของหนุ่มท็อปทศพลกับสาวก้อยอรัชพรอย่างก่อนหน้านี้เองนะคะท็อปได้พูดถึงก้อยบอกว่าก็ตอนนี้เนี่ยยังเป็นเพื่อนกันส่วนแฟนๆนะคะใครที่ลุ้นเรือท็อปก้อยก้อยท็อปอยู่หนุ่มท็อปเองก็บอกเลยว่าคอนเทนต์รายการของเฟยก็อยากให้ทุกคนดูการเดินป่าเป็นหลักมากกว่าตอนนี้นะคะใครลุ้นก็เป็นสิทธิ์ของทุกคนเห็นทุกคนแฮปปี้ตนก็แฮปปี้ส่วนคอมเมนต์ที่ว่าอยากให้ทั้งคู่นั้นเนี่ยเป็นแฟนกันท็อปก็บอกว่าเห็นตลอดแต่ก็ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์อะไรเลยในเรื่องของอนาคตจะมีลุ้นพัฒนายังไงก็ยังไม่สามารถตอบได้เพราะว่าเราไม่เห็นอนาคตเราทำปัจจุบันให้ดีก่อนปัจจุบันย้ำอีกครั้งว่าเรายังเป็นเพื่อนกันอนาคตก็เป็นเรื่องของอนาคตและหลังจากนั้นนะคะก็มีโมเมนต์ที่คุณแม่ของสาวก้อยเนี่ยได้กด follow IG ของหนุ่มท็อปแล้วทางด้านของท็อปพอเห็นนะคะเจ้าตัวก็กด follow IG ของคุณแม่ของสาวก้อยกลับด้วยเช่นกันโมเมนต์นี้ก็ทำเอาแฟนๆค่ะเรียกว่าจับไม้พายนะคะขึ้นมาพายเรือกันต่อและหลายๆคนค่ะก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุณแม่มาต่อชีวิตให้ชาวด้อมจริงๆและล่าสุดค่ะก็มีการอัปเดตโมเมนต์กันต่อนะคะก็เป็นช็อตที่ทำเอาแฟนๆเนี่ยยิ้มแก้มจะแตกอยู่เหมือนกันหลังจากที่หนุ่มท็อปทศพลพร้อมกับเพื่อนๆนักแสดงในภาพยนตร์เรื่องเสือค่ะไปออกรายการทางช่องตู้ซ่อนหมีท้าจับแกะ EP 18 ก็มีการเล่นเกมจับผิดคำนะคะว่าคำไหนแตกต่างจากคำที่เหลือโดยก็มีอยู่ข้อนึงค่ะที่แค่เอ่ยชื่อแรกว่าก้อยรัชวินก็ทำเอาหนุ่มท็อปเนี่ยถึงกับหลุดยิ้มขึ้นมาและยิ่งชื่อต่อมานะคะก็คือชื่อของก้อยอรัชพรก็ยิ่งทำให้หนุ่มท็อปเราเนี่ยเสียอาการหนักมากค่ะเจ้าตัวก็คือยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะแล้วพอพี่เวียค่ะหันไปถามพิธีกรข้างๆว่าก้อยอรัชพรหรือเปล่านะข้อนี้อีกฝ่ายก็บอกค่ะว่าอย่าถามผมสิถามข้างนู้นดินั่นก็คือท็อปนะคะที่อยู่ข้างๆพี่เวียนั่นเองส่วนหนุ่มท็อปของเราก็คือทำตัวเลิ่กลั่กไม่ไหวแล้วก็มีการพูดกับทีมงานนะคะว่าพี่เฉลยดิพี่รออะไรอะและพอถึงตาของหนุ่มท็อปค่ะที่ต้องตอบบ้างเจ้าตัวนะคะก็เลือกตอบว่าก้อยอรัชพรด้วยเหตุผลที่ว่าหมวยอยู่คนเดียวเลยคนอื่นเนี่ยเขาไม่หมวยกันเพื่อนๆนักแสดงก็บอกเลยนะคะว่าตอบแบบไม่มั่นใจเลยนะส่วนหนุ่มมาริโอค่ะก็แซวว่าเหตุผลก็พอๆกันเลยแต่ท็อปเนี่ยน่าจะหนักกว่าอีกงานนี้ก็แน่นอนค่ะพอช็อตนี้เนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปนะคะแฟนๆก็หลุดโฟกัสกันใหญ่แล้วก็พากันเข้ามาแซวหนุ่มท็อปแบบรัวๆเลยล่ะค่ะอย่างเช่นที่บอกว่าเสียงอ่อนโยนขึ้นมาเฉียวพอยิ้มตั้งแต่ได้ยินชื่อแล้วพ่อเก็บอาการด้วยและก็เข้ามาแซวกันต่อค่ะว่าถามอะไรไม่รู้แหละตอบก้อยอรัชพรไว้ก่อนเสียงในหัวยังชัดเจนคนอื่นไม่ get อยู่คนเดียวแอบเห็นมาริโอยิ้มตอนตอบก้อยบางก็แซวกันต่อนะคะว่าคนอื่นยังงงอยู่เลยพ่อคำถามอะไรไม่รู้แต่คำตอบคืออรัชพรน่ะฮอปมากๆคำตอบน่ารักเนอะฟังแล้วทำไมเขินพ่อก็ไม่มองคนอื่นเลยอะเลยหมวยอยู่คนเดียวโคตรจะเข้ากัน เสียงในหัวหรือคะพ่อ เพราะก้อยเนี่ยคือคำตอบของทุกสิ่ง และนี่นะคะก็เป็นบางส่วนจากคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เข้ามาแซวหนุ่มท็อปทศพลที่ไม่เก็บอาการอะไรเลยในรายการนี้ค่ะ